เรื่องราวเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราชที่ 1273 กุบไลคาน คานเหนือคานแห่งมองโก ผู้เป็นหลานของเจงกิสข่าน ปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ประเทศจีนครึ่งหนึ่งทางตอนเหนือถูกมองโกยึดครอง กองทัพมองโกแผ่ขยายอำนาจไปทั่วเส้นทางสายไหม แต่ชาวจีนก็ยังไม่ยอมจำนน เสนาบดีเจียซื่อเต้าข้ารับใช้แห่งราชวงศ์ซ่งนำกองทัพกบฏชาวจีน ใช้กำแพงเมืองเซียงหยางเป็นปราการสำคัญ ยืนหยัดต่อต้านกองทัพมองโกมานานกว่า 30 ปี และในช่วงกาลยุคแห่งไฟสงครามนี้เอง ครอบครัวโปโลที่เป็นตระกูลพ่อค้าแห่งเมืองเวนิสทางตะวันตก ก็เดินทางมาเพื่อทำการค้าขายในอาณาจักรของกุบไลข่าน คณะพ่อค้าของพวกเขาได้มาเจอเข้ากับหมู่บ้านของชาวจีนที่โดนทำลายอย่างย่อยยับด้วยฝีมือของชาวมองโก ชาวบ้านที่ยังรอดตายเล่าให้คณะพ่อค้าฟังว่าทุกหมู่บ้านจะเจอแบบนี้ถ้าไม่ยอมทำตามกฎของท่านข่าน บาทหลวงที่เดินทางมากับคณะพ่อค้าด้วย เห็นแบบนี้ก็ตกใจกลัวมากแล้วก็วิ่งหนีทหารมองโกขี่ม้าลาดตระเวนผ่านมาพอดี เห็นคนน่าสงสัยก็เลยใช้ธนูยิงบาทหลวงตายพ่อค้ารีบหยิบแผ่นป้ายทองออกมาแสดงให้นักรบดูนายกองมองโกได้เห็นแผ่นป้ายทองที่เป็นสัญลักษณ์แทนคำสั่งผ่านทางก็สั่งให้นักรบหยุดก่อน แล้วนายกองก็สั่งยิงธนูใส่คณะพ่อค้าตายกันหมดเหลือรอดชีวิตอยู่แค่ 3 คน ซึ่งทั้ง 3 คนที่รอดมานี้ก็มีนิโคโลโปโลที่เป็นหัวหน้าคณะพ่อค้า คนที่ 2 คือมัฟฟิโอโปโลพี่ชายของนิโคโล และคนที่ 3 ก็คือมาโคโปโลที่เป็นลูกชายของนิโคโลครับ แล้วจากนั้นพ่อค้าทั้ง 3 คนนี้ก็ถูกพาตัวไปยังเมืองแคบูแลกที่ตอนนี้เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรมองโกพ่อค้าทั้ง 3 คนถูกพาตัวเข้าวังไปคุกเข่าเข้าเฝ้าต่อหน้ากุบไลข่าน นิโคโลเนี่ยเคยมาเข้าเฝ้าติดต่อการค้ากับท่านข่านก่อนหน้านี้แล้วครับ ป้ายทองที่ใช้แสดงก่อนหน้าก็ได้มาตอนนั้น และเขาก็เคยสัญญากับท่านข่านเอาไว้ ว่าจะนำตัว